สวัสดีค่ะ วันนี้มาในเมนูข้าวต้มแห้งทรงเครื่องค่ะ โดยวันนี้ปูจะใช้เครื่องปรุงของโลโบทั้งหมดเลยนะคะ ขั้นตอนแรกปูจะนำไก่สับลงไปหมักกับเครื่องปรุงอบหม้อดินของโลโบค่ะ จากนั้นก็นำไก่ลงไปผัดจนสุกดีเลยนะคะ และก็มาถึงขั้นตอนการเตรียมน้ำซุปที่ง่ายแสนง่าย วันนี้ปูจะใช้ซุปผงรสไก่ของโลโบค่ะ ปริมาณที่ใช้น้ำ 1 ลิตร ซุปผงรสไก่ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แค่นี้ก็จะได้น้ำซุปรสชาติกลมกล่อมโดยที่ไม่ต้องปรุงเพิ่มละค่ะ ขั้นตอนต่อไปปูก็จะนำน้ำซุปที่เหลือมาลวกข้าวแล้วก็เนื้อสัตว์ที่เตรียมไว้ค่ะ ทุกอย่างสุกดีแล้วก็เตรียมจัดชามพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ เมนูวันนี้ทำง่ายๆ ขั้นตอนการเตรียมก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะคะ แค่มีโลโบขั้นตอนการทำอาหารของเราก็ง่ายขึ้นมากเลยนะคะ เพราะว่าโลโบใครทำก็อร่อยค่ะ ข้าวต้มแห้งเครื่องแน่นๆ โปะด้วยไข่ออนเซนโรยผักรวมกับกระเทียมเจียวหอมมากเลยค่ะ และวันนี้ปูก็จะทานคู่กับน้ำจิ้มข้าวมันไก่โลโบนะคะ บอกเลยว่าเข้ากันมากเลยนะคะ ใครสนใจอยากจะทำข้าวต้มแห้งโดยที่ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่ม ก็กดพิกัดที่ตะกร้าได้เลยนะคะ